ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อนี้กะ มาเบิง คุณตาเพิ่นอ่า ทำพิธี เซ่น ขอขมา ผีตาแหกเนาะครับ เป็นการเซ่นครั้งที่สองของการทำนาเนาะครับ นี่กะมาบ่ทัน เพิ่นเซ่นเนาะครับ เพิ่นกะเก็บไปเบิดแล้ว ก็เลยสิพามาเบิง ข้าวเนาะครับว่า เพิ่นเป็นจั่งใดครับ ว่าเพิ่นงามหรือบ่งามเนาะครับ ถ่ายให้บรรยากาศให้คนกรุงเทพเบิ่งเนาะครับ คนที่คิดอยากสิกลับมาอยู่บ้านเนาะครับ ว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยปานใดเนาะครับ สิลาออกจากงานประจำแล้วกลับมาเฮ็ดนาเนาะครับ ผมกะได้มาอยู่บ้านได้สักพักหนึ่งแล้วครับ เกือบสองปีแล้ว เกือบจะสองปีแล้ว แต่ การเฮ็ดเกษตรนี่ก็ส่งแต่เงินมาให้กับพ่อกับแม่เฮ็ดกะ เป็นสิบปีเนาะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็บ่ได้เบิ่งให้เนาะครับ ของทุกอย่างก็ปลูกทิ้งๆขว้างๆก็สูญเสียเงินไปจำนวนมากมายเนาะครับ นี่ก็ข้าวก็บ่งามปานใดเนาะครับ มีคลองอยู่ครับ แล้วก็สูบน้ำจากคลอง สูบน้ำจากคลองเข้ามาใส่ข้าว ก็ยังบ่สวยปานใด เอาปีหน้าจะลองเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่เนาะครับ ว่าเพิ่น สิงามบ่ ก็ น่าจะเป็นตั้งแต่ตอนแรกแหละครับ การไถเตรียมดินบ่ดีครับ เพราะว่า ไถแบบโค้มหญ้าไปเลยแล้วก็ มาปั่นเอาเลยเนาะครับหญ้าก็เลยหลายเนาะครับ แล้วก็ดินก็มีความแน่น มีความแน่นเนาะครับ อ่าวกกันมาเรื่องการเซ่นผีตาแหกเนาะครับ ประวัติความเป็นมาของผีตาแหกกะ ที่เพิ่นที่หรือพระหวานอ่าอิหยังสักอย่างที่คุณตาว่านี่แหละครับ คุณตาก็ได้ สืบมาจาก แต่พ่อแต่แม่เพิ่นอีกแล้วก็สืบมาเป็นตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะครับ ว่าการเซ่นผีตาแหกเพิ่นก็ ว่าเป็นการขอขมาเนาะครับ ผีตาแหกก็คือ แหกหรือแปลเป็นไทยก็คือแรก หมายถึงเป็นเจ้าของคนที่เคย เฮ็ด ที่นาผืนนี้แต่เฮามาถางป่าหรือว่าเฮาเพิ่งแต่มาเฮ็ดนะครับ เป็นคนแรกๆเนาะครับกะ เซ่นบวงสรวงเพิ่นเพิ่นสิเป็นคน เป็นผีที่ดีเนาะครับ เป็นผีที่ให้คุณเนาะครับ เพิ่นกะจะ ดูแลข้าวเฮาให้ข้าวเฮางาม แล้วก็สิบ่มีแมลงรบกวน งัวควายหรือว่าโจรหรือว่า คนเนี่ย สิบ่มาขโมยหรือบ่เฮ็ดให้ข้าวเฮาเสียหายเนาะครับ เพิ่นสิเป็นผีที่ดีปกป้องปกป้องข้าวของเฮานะครับ สำหรับผีตาแหกนี่เนาะครับ เพิ่นกะเป็น ให้คุณกับเฮาเนาะครับเฮากะมาทำการเซ่นเพิ่นเนาะครับเซ่นครั้งแรกกะก่อนเฮาสิ ดำนาเนาะครับ ไถหว่านเนาะครับเฮากะสิต้อง เซ่นบวงสรวงเพิ่นตั้งแต่ครั้งแรกเนาะครับก่อนเฮาสิเก็บเกี่ยวจั่งซี้นะครับเฮาก็ต้อง มา มาขอมาขอขมาเพิ่นแล้วก็มาเซ่นบวงสรวงเพิ่นว่าให้เพิ่นให้ข้าวเฮาเนี่ยดลบันดาลให้ข้าวของเฮาเนี่ยได้ผลผลิตที่ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะครับแล้วก็หลายเนาะครับอันนี้ก็เป็นการเซ่นบวงสรวงตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะครับแล้วก็จะมี แล้วก็จะมีเอ่อเทวดาของอีกศาสนาหนึ่งเข้ามาเนาะครับก็เป็นศาสนาพราหมณ์เนาะครับเฮาก็สิขอขมาอ่าพระแม่ ธรณีที่อยู่ในผืนดินเนาะครับ แล้วก็เซ่นพระแม่โพสพเนาะครับที่อยู่กับเขาเนาะครับอันนี้ก็จะมีความเชื่อเพิ่มมาอีกแล้วก็พระแม่คงคาเนาะครับที่เฮาเคยล่วงเกินเพิ่นเนาะครับ เฮาอาจจะ กินข้าว